มาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะ ว่าช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่าสุดเลยน้องลิซ่าลาลิสามโนบาลของเราค่ะ เตรียมขึ้นปกนิตยสาร Vogue Japan ฉบับเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ แฟนๆ ต่างก็พูดคุยเรื่องนี้กันหนักมากนะคะ ต่างก็ตั้งตารอดูกันกับลุคลิซ่า Vogue Japan สองพันยี่สิบสี่ ที่น้องลิซ่าได้ขึ้นปกนิตยสาร Vogue Japan นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นปกครั้งที่สองก่อนหน้านี้กับลุคคอลเลกชันกับแบรนด์เซรีนนั่นเองล่ะค่ะ พร้อมกับผลการเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าก็ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เพลง Rockstar อยู่ในอันดับที่ สามสิบสาม บน Spotify Daily Top Song Global Chart และ Rockstar ของน้องลิซ่าก็ยังเข้าสู่ท็อป สี่สิบ ของชาร์ตวิทยุป๊อปของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ในช่วงเดือนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั่นเองล่ะค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะคะ ฉบับไม่เคยมีมาก่อน ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกของน้องลิซ่า ก็มีแฟนๆแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะ ในส่วนของมูลค่าที่น้องลิซ่าได้โพสต์ Instagram ส่วนตัวนะคะ ของ Celebrity ลิซ่าครองอันดับที่ ยี่สิบเก้า มูลค่าในการโพสต์ Instagram ก็อยู่ที่ราวประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าลิซ่าคือศิลปินไอดอล K-pop ที่ติดอันดับสูงสุดแล้วนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่หนึ่งก็ตกเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลก อันดับที่ หนึ่งถึงห้า ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ และสุดท้ายทางด้านของแฟนๆ ก็แชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงของน้องลิซ่าก็คงหนีไม่พ้น CEO Frederic อาโนทายาทในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้นะคะ ก็ยังคงครองตำแหน่งหลายแบรนด์นะคะ ในฐานะ ซี อี โอ อย่าง แท็ก ฮอยเออร์ นั่นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่ากดหมดไม่สนโพสต์ไหนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่า แฟนๆ ก็แชร์กันเรื่องนี้บนโซเชียลมีเดียต่างก็บอกว่าน่ารักมากเลยนะคะ กับการ support น้องลิซ่าคือที่หนึ่งนั่นเองล่ะค่ะ ถ้าทีมแม่ๆมีข้อมูลเรื่องราวใดๆ อยากจะอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ